ใบอ่อนเกิดออกมาแล้ว 2 สัปดาห์นะคะ ที่มะนาเอาน้องลงกระถาง สวัสดีจ้า คลิปนี้มะนาจะมาปลูกต้นบอนดำสตูลนะคะ บอนดำสตูลนะคะ มะนาได้มา 10 หัวนะ 10 หัวนี้นะคะ ได้มาในราคา 250 บาทนะ แล้วก็ตอนที่ได้มานะคะ ก็ไม่มีเวลาใช่ไหม ก็เอาเขาไว้อยู่ในกล่องที่เขาส่งมาให้อะค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำอะฉีดเอาไว้ เขาก็จะได้อยู่กับกล่องที่มีความชื้นอะประมาณ 1 คืนนะคะ วันนี้มาว่างแล้วนะ ก็เลยจะเอาเขามาลงกระถางนะคะ เพื่อนๆดู 1 คืนผ่านไป เขามีรากน้อยๆงอกออกมา เราไปตามชมวิธีการปลูกบอนสตูลดำของมะนานะคะ มะนาจะทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดู 1 กระถางนะคะสำหรับการปลูกบอนสตูลดำนะ เพราะว่ามะนามีทั้งหมด 10 หัวนะคะ เดี๋ยวมันจะใช้เวลานานเกินไปนะ ก็ขอทำตัวอย่างให้เพื่อนๆชมสัก1กระถางนะคะ วัสดุปลูกที่มะนาใช้นะคะ ก็จะเป็นรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวนะคะ ที่แช่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมดินลงไป อันนี้เติมดินใบก้ามปูลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วยนะ
เติมปุ๋ยมูลไส้เดือนลงไปนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมดินนะคะ แล้วก็มูลไส้เดือนให้เข้ากันนะ จะเติมขุยมะพร้าวลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อรักษาความชื้นในดินนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเตรียมปลูกต้นบอนดำสตูลกันเลยจ้า
หลังจากที่เราเตรียมวัสดุปลูกแล้วนะคะ เราก็มาเลือกหัวที่เราจะปลูกวันนี้นะ มะนาเลือกหัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดส่วนนี้ออกไปเลย
หลังจากที่เราตัดส่วนที่เป็นลำต้นออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงส่วนหัวนี้นะ ฝังลงไปในดินเพื่อที่จะเตรียมปลูกเลยค่ะ เราจะใช้วิธีการปลูกโดยการฝังหัวนะคะ เราก็จะเอาหัวเขาเนี่ยวางลงไปในดิน
เพราะว่าเขาเป็นไม้หัวนะคะ หัวเขาก็จะอยู่ใต้ดินนะ แล้วเราก็จะเอาดินเขากลบไป ด้านบนมะนาวก็จะเอาตัวขุยมะพร้าวนะคะ คลุมเอาไปแบบนี้เลย
การที่เอาขุยมะพร้าวคลุมอยู่ตรงด้านบนนะคะ เพื่อที่จะรักษาความชื้นของดินนะคะ ให้ความชื้นของดินเนี่ยเขามีความชุ่มชื้น เพื่อที่ ตัวลำต้นนะคะ ตัวตาเขาอะค่ะ จะได้แตกยอดออกมาให้เราแบบง่ายๆนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการปลูกบอนดำสตูลนะคะ จากหัวหรือเง่านะคะ ที่เราสั่งมานะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะรอดูอีกสักประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ ว่าบอนดำสตูลกระถางนี้นะคะ จะแตกใบอ่อนออกมาให้เราหรือเปล่านะ ยังไงเพื่อนๆติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะคะ ส่วนที่เหลือนะ เดี๋ยวมะนาขอเอาน้องทั้งหมดไปลงกระถางให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบอนดำสตูลที่มะนาชำลงกระถางทั้งหมดแล้วนะ ไปเราไปรอชมกันต่อเลยจ้า
2 สัปดาห์ผ่านไป น้องแตกใบออกมาแล้ว นี่เลย ดูต้นนี้กระถางนี้ ใบอ่อนเกิดออกมาแล้ว 2 สัปดาห์นะคะ ที่มะนาเอาน้องลงกระถาง แล้วก็ดูในอันนี้นะ พร้อมจะ เติบโต ถือว่าวิธีการนี้สำเร็จนะจ๊ะ การปลูกบอนดำสตูลของมะนานะ บอนดำสตูลใบข้างหลังเขาจะเป็น สีออกม่วงๆ นี่ใบเขายังกางไม่เต็มที่นะ เขาเพิ่งแตกใบออกมา แต่แค่นี้เห็นความสวยเขาแล้วเนาะ ยังไงแล้วเพื่อนๆที่สั่ง ตัวบอนดำมาแบบเป็นหัวหรือเป็นเง่าแบบนี้นะคะ ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องซื้อเป็นต้นใหญ่ๆมา เราซื้อเป็นหัวเป็นเง่าเนี่ย ราคาเขาก็จะถูกกว่า แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ในการที่จะมาปลูกเขา อันนี้ 2 อาทิตย์เองนะ ที่มะนาวลงกระถางนะคะ ก็ได้น้องมาแล้วทั้งหมด หลายนี่ประมาณอันเนี้ยที่เห็นอยู่แน่ๆนะ 3
3ต้นในกระถางนี้ แต่ว่าเขาก็ยังมีเตรียมแทงตาออกมาอีก ส่วนอันนี้ก็1แต่อันนี้เนี่ยดูตรงส่วนนี้ เขาก็จะตรงนี้ค่ะ แล้วก็กระถางนี้ นี่อันนี้ก็จะมีนะ อันนี้ค่ะ เนี่ยเขาก็เตรียมจะแทงออกมาใหม่เหมือนกัน ก็ถือว่าสำเร็จสำหรับวิธีการปลูกบอนสตูลดำ ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ตามกันจนจบคลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มนาด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้มนาแนะนำวิธีการปลูกอะไร หรือว่ามีคำแนะนำในเรื่องของการปลูกต้นบอนสตูลดำยังไงเนี่ย คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคำแนะนำจากของเพื่อนๆด้วยนะ สำหรับคลิปนี้มนาไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า